สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเช้านี้นะครับ ก็เป็นมื้อเช้าที่บ้านบางพลีนะครับ ก็จะมีหมูทอดนะครับ แล้วก็ ต้มจืดมะระยัดไส้หมูสับนะครับ ของโปรดเลยนะครับ ดีได้มะระจากคุณสุมาเมื่อวานนะครับ ก็เลยแม่ใหญ่ก็เลยทำไว้ทานนะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับ เป็นฉู่ฉี่ปลาทูนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ น้ำพริกปลาทูนะครับ แล้วก็ผักลวกนะครับ แล้วก็นำผักลวกนะครับมานะครับ แล้วก็ตักน้ำพริกปลาทูนะครับ ราดข้าว แล้วก็หมูทอดนะครับ ประมาณ 4-5 ชิ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตักต้มจืดมะระยัดไส้หมูนะครับ หมูสับนะครับ แล้วก็ตักน้ำราดนะครับ เป็นคนชอบทานอยู่แล้วนะครับ มะระยัดไส้หมูไปที่ไหนก็ ถ้าไปร้านข้าวแกงก็จะสั่งประจำนะครับ แล้วก็ตักปลาทู ฉู่ฉี่ปลาทูนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ ในการตักข้าวนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มทานนะครับ ก็ตักหมูสับนะครับ แล้วก็มะระยัดไส้หมูนะครับ แล้วก็ตักมะระนะครับ ทานนะครับ ขอบคุณท่านนะครับที่ดูคลิปจบนะครับ